สวัสดีครับผมผมพันประมุขพรรคมารรักในหลวงนะครับ วันนี้เป็นวันเกิดผมนะก็เลยเนื่องจากมีคอมเมนต์เยอะว่าเออ มา thank birthday ผมเยอะประมาณสองร้อยกว่าความเห็นนะครับ สูบบุหรี่มันอะไรนะน่าเกลียดแล้วก็สิบแปดบวกใช่ไหมเดี๋ยวขอขอขออนุญาตดับบุหรี่แป๊บนึงนะครับผมก็วิธีการดับบุหรี่ก็ไม่ยากฮะเราก็ใส่ไว้ในมืออย่างนี้ใช่ไหมฮะแล้วก็ดัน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 ไปอย่างนี้นะฮะดันให้สุดดันให้สุดเลยนะครับผมจากนั้นปั๊บพอดันสุดแล้วปั๊บมันก็จะหายไปครับ นี่ก็เป็นมายากลเล่นให้ดูเป็นของขวัญ birthday ของผมนะครับผมก็ ขอขอบคุณทุกคนที่มาอวยพรวันเกิดนะครับเพราะว่ามันเกือบสองร้อยความเห็นผมอาจจะตอบไม่หมดก็ขออภัยในที่นี้ด้วยนะครับผมก็สำหรับน้องๆที่ ยึดแบบผมในว่าเรื่องของเป็นไอดอลเรื่องมายากลก็ออกตัวก่อนด้วยว่าผมไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านมายากลก็พอเล่นได้บ้างนะครับก็ขอบคุณที่ ยึดแบบ ลักษณะในการเล่นลูกล่อลูกชนแล้วก็การประยุกต์ การใช้การมายากลอาจจะสำคัญที่เทคนิคแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือการให้ความบันเทิงนะฮะ โดยส่วนตัวผมแล้วนะฮะผมมีความเชื่อส่วนตัวเลยว่า เวลาเล่นมายากลปั๊บเราไม่ได้มีเจตนาที่จะหลอกเขาแต่ว่าเวลาผมเล่นมายากลปั๊บผมเชื่อจริงๆว่าผมเป็นผู้พิเศษเป็นโอ้โหระดับพ่อมดสามารถทำอะไรก็ทำได้อย่างเงี้ยฮะก็เลยเมื่อเราเชื่อว่าตัวเราทำได้ปั๊บอย่างเงี้ยการที่ทำให้คนดูเชื่อในตัวเราปั๊บมันก็มีส่วนด้วยระดับหนึ่งอันนี้คือเทคนิคส่วนตัวของผมเลยว่าทำไมเวลาเล่นกลปั๊บคนดูถึงได้แบบ enjoy กับเรานะฮะอันนี้พูดในรูปแบบของที่ว่าผมเป็นมือสมัครเล่นนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบคลิปต่างๆที่ผมทำมาก็ขอขอบคุณด้วยนะครับไม่ว่าเป็นคลิปตัดไพ่คลิปควงมีดคลิป ควงเหรียญแล้วก็หลายๆคลิปนะครั้งการรีวิวในส่วนของอิเล็กทรอนิกส์ที่ได้กระทู้แนะนำหลายกระทู้ทางเรื่องของพวก iPad iPhone ดิจิตอลต่างๆก็ขอขอบคุณณที่นี้ด้วยนะครับผมส่วนตัวแล้วปีนี้ปีซึ้งมากน้ำตาไหลเลยฮะเพราะว่า ก็มีคนมาอวยพรวันเกิดปีนี้เยอะที่สุดปกติก็หลักร้อยอันนี้ทะลุสองร้อยไปเลยนะบางคนก็ไม่รู้จักบางคนก็รู้จักแต่ทุกคนเรียกผมว่าพี่พันหมดแสดงว่าทุกคนรู้จักผมแต่ผมอาจจะขัดตกบกพร่องไปบ้างก็ขออภัยด้วยนะครับแล้วนับจากนี้ไปจะสัญญาว่าจะทำคลิปให้ดีขึ้นนะครับผม ก็ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่ามีอะไรผิดพลาดไปขออภัยณที่นี้นะครับส่วนเรื่องของ meeting นะครับกลุ่ม Card Master เรานะครับเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังทำในรูปแบบของ Enjoy นะฮะไม่ซีเรียสอะไรมากนะครับแต่ว่าจะมีในเรื่องของของที่ระทึกด้วยนะฮะก็เดี๋ยวยังไงก็รอติดตามว่าจะมีในช่วงไหนนะครับผมยังไงก็ปีนี้ซาบซึ้งมากต้องออกมาถ่ายคลิปเพราะว่าผมแจ้งเกิดจากคลิปก็ควรจะขอบคุณด้วยคลิปนะครับผมขอบคุณทุกคนนะครับ